นิทานเรื่อง ตำนานคนรักกันอันเป็นที่มาของขนมครก ไอ้กะทิหนุ่มน้อยแห่งดงมะพร้าวเตี้ยแอบมีความรักกับหนูแป้งสาวสวยประจำหมู่บ้านซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของผู้ใหญ่บ้าน ทั้งคู่เจอกันวันลอยกระทง และสัญญาต่อกันหน้าพระจันทร์ว่า ไม่ว่าข้างหน้าแม้จะมีอุปสรรคขวางกั้นเพียงใดทั้งคู่ก็จะขอยึดมั่นความรักแท้ที่มีต่อกันไปจนชั่วฟ้าดินสลาย ไอ้กะทิ ก้มหน้าก้มตาเก็บหอมรอมริบหาเงินมาเพื่อสู่ขอลูกสาวจากผู้ใหญ่บ้าน แต่กลับต้องถูกปฏิเสธแถมยังโดนผู้ใหญ่บ้านส่งชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธครบมือมาลอบทำร้าย แต่ไอ้กะทิก็ไม่ว่ากระไร มันพาร่างอันสะบักสะบอมกลับไปบ้าน นอนหยอดน้ำข้าวต้มสลายวัน แต่ใจยังตั้งมั่นว่า วันหน้าจะมาสู่ขอหนูแป้งใหม่จนกว่าผู้ใหญ่บ้านจะใจอ่อน แต่แล้วความฝันของไอ้กะทิก็พังพินาศเมื่อผู้ใหญ่บ้านได้ยกหนูแป้งลูกสาวคนสวยให้แต่งงานกับปลัดหนุ่มจากบางกอกไอ้กะทิรู้ข่าวจึงรีบกระเสือกกระสนหมายจะมายับยั้งการแต่งงานในครั้งนี้ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ได้วางแผนป้องกันไว้แล้วด้วยเช่นเดียวกัน โดยได้ขุดหลุมพรางดักรอไว้ แต่แม่แป้งแอบได้ยินแผนร้ายเสียก่อน จึงลอบหนีออกมาหมายจะห้ามหนุ่มคนรักไม่ให้ตกหลุมพราง คืนนั้นเป็นคืนเดือนแรม หนูแป้งวิ่งฝ่าความมืดออกมาเพื่อดักหน้าไอ้กะทิไว้ ไอ้กะทิเห็นหนูแป้งวิ่งมาก็ดีใจ ทั้งคู่รีบวิ่งเข้าหากัน ฉับพลันทันใดนั้น ร่างของหนูแป้งก็ร่วงหล่นลงไปในหลุมพรางของผู้ใหญ่บ้านผู้เป็นพ่อ ต่อหน้าต่อตาไอ้กะทิ และด้วยความตกใจ ไอ้กะทิก็รีบกระโดดตามลงไปเพื่อช่วยเหลือหนูแป้ง สมุนชายฉกรรจ์ของผู้ใหญ่บ้านซึ่งแอบซุ่มอยู่ต่างก็รีบเข้ามาโกยดินฝังกลบหลุมที่ทั้งคู่หล่นลงไป เพราะคิดว่าในหลุมนี้มีเพียงไอ้กะทิเพียงผู้เดียว รุ่งเช้าผู้ใหญ่บ้านสั่งให้ขุดหลุมเพื่อดูผลงาน และแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เบื้องล่างปรากฏร่างของไอ้กะทิตะกองกอดทับร่างหนูแป้งลูกสาวของตน ทั้งสองนอนตายคู่กันอย่างมีความสุข เมื่อรอยยิ้มถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตา ผู้ใหญ่บ้านรำพึงต่อหน้าศพของลูกสาวว่า พ่อไม่น่าคิดทำลายความรักของลูกเลย ตั้งแต่นั้นมาอนุสรณ์แห่งความรักที่กระทำสืบทอดกันมาจนเป็นประเพณี ทุกแรม6 ค่ำเดือน6ชาวบ้านที่ศรัทธาในความรักของไอ้กะทิกับแม่แป้งก็จะตื่นตั้งแต่เช้ามืดเข้าครัวเพื่อทำขนมที่หอมหวานปรุงจากแป้งและกะทิ บรรจงหยอดลงหลุม พอสุกได้ที่ก็แคะออกจากหลุมแล้วนำมาวางคว่ำหน้าซ้อนกันเป็นสัญลักษณ์ว่า จะได้อยู่ร่วมกันตลอดไป ขนมนี้จึงถูกเรียกขานกันในนาม ขนมแห่งความรัก หรือขนมคนรักกัน เรียกชื่อย่อว่าครก ต่อมาได้ถูกเรียกกันโดยทั่วไปว่า ขนมครก